จะร่วมธุรกิจด้วยกันครับ อยากให้พี่แนะนำข้อดีข้อเสียอะไรหน่อยครับ
ฟังผมดีๆนะสองคนนี้เป็นเพื่อนมันนะเป็นเพื่อนกันมาเพื่อนกันกี่ปีละ
เป็นเพื่อนกันครับ เพิ่งรู้จักกันตอนม.4 ครับ
อ่ะผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับตอนที่เราเริ่มธุรกิจด้วยกันนะไอ้ความบริสุทธิ์ของการเป็นเพื่อนของเราทั้งสองคนอะจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะเพราะการสร้างธุรกิจอะระหว่างเพื่อนกับเพื่อนไม่ได้บอกว่าเรื่องไม่ดีนะอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้แต่หมายถึงว่ามันจะไม่บริสุทธิ์เหมือนกับทุกวันนี้แล้วเพราะเราคือแต่งงานและมีลูกเลยซึ่งลูกคือธุรกิจสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเราอะคุยกันมากขึ้นคือเกินก่อนเราทำธุรกิจอะเราต้องเอาทุกอย่างไว้กลางออกมาเลยนะคำถามสำคัญไม่ใช่ว่าคุณเก่งอะไรผมเก่งอะไรเรามาทำด้วยกันแต่คือว่าเฮ้ยคุณต้องเข้างานทุกวันนะเว้ยเงินเดือนคุณอาจจะไม่มีนะเว้ยคุณต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยพ่อเขาเป็นมะเร็งหรือเปล่าเขามีลูกที่บ้านหรือเปล่าเขามีแผนที่จะแต่งงานหรือยังต้องเก็บเงินอะไรได้บ้างถ้าธุรกิจเนี้ยยังให้เงินเขาไม่ได้แปลว่าเขาก็ต้องไปพาทำที่อื่นแต่คุณรับได้ไหมคำถามยากๆอ่ะถามตั้งแต่ต้นอย่าถามปลายๆนะอย่าถามระหว่างทางนะเพราะตอนที่เรามีลูกแล้วอ่ะผู้ถือหุ้นไม่ใช่พนักงานนะไล่ออกไม่ได้นะใช่ไหมครับคุยกันโปร่งใสชัดเจนทุกอย่างและอีกอย่างหนึ่งไม่ควร 50-50 อาจจะ 55-45% ทำไมรู้ไหมครับมันต้องมีคนทุบโต๊ะได้ 50-50 อะถ้าเราทะเลาะกันไม่มีใครทุบโต๊ะได้นะอาจจะ 51-49 55-45 อะไรก็ได้แต่ต้องมีคนทุบโต๊ะได้ตัดสินได้โอเค
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ